สำหรับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะ มักจะมีคำถามว่า เอ๊ะเราจะไปหาไอเดียดีๆ ที่จะทำสตาร์ทอัพได้ยังไงบ้าง มันจะหาจากไหนนะคะ มันมีวิธีการหนึ่งนะคะ เป็นกระบวนการที่เพิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้นในช่วงประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้นะคะ ชื่อว่ากระบวนการ Design Thinking ภาษาไทยคือกระบวนการคิดเชิงออกแบบนะคะ เป็นกระบวนการที่ช่วยทำให้เราเนี่ยหาไอเดีย แล้วก็สร้างต้นแบบไอเดียออกมาทดลองได้ว่ามันสามารถเป็นธุรกิจที่ขยายผลได้หรือเปล่านะคะ จริงๆมันเป็นกระบวนการที่อยู่ในโลกนี้มานานแล้วนะคะ ในศาสตร์ของสถาปัตยกรรม Product Design นะคะ แต่ว่าเพิ่งเป็นที่รู้จักในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เพราะว่าที่ Stanford เนี่ยเอากระบวนการนี้มาปรับใช้กับโจทย์ธุรกิจ แล้วก็แก้ไขปัญหาเชิงนวัตกรรมให้กับองค์กรมากขึ้นนะคะ Design Thinking เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 step หลัก ๆ นะคะ step แรกคือการที่เราจะหาโอกาสทางธุรกิจได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจปัญหาของลูกค้า หลักการสำคัญในการเข้าใจลูกค้านะคะ คือเราจะต้องเข้าใจลูกค้าเหมือนเขาเป็นเพื่อนสนิทของเรานะคะ มันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า you have to know your customer like you know your best friend รู้จักเขาเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไง เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไรนะคะ นี่คือหลักการสำคัญในการที่เราจะหาให้ได้ว่าอะไรคือปัญหาของลูกค้าและอะไรจะเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจค่ะ พอเข้าใจลูกค้าแล้วเห็นโอกาสแล้วเนี่ย step 2ของ Design Thinking คือการรีบคิดไอเดียว่ามันมีไอเดียอะไรบ้างที่สามารถมาตอบโจทย์ปัญหานี้ได้นะคะ การคิดแบบ Design Thinking ระดมสมองเนี่ยคือการคิดที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ คือฟุ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอากรอบมากำหนด อย่าเพิ่งเอากรอบของเทคโนโลยีงบประมาณมากำหนด เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพในช่วงแรก ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจคุณภาพนะคะ แต่ว่าถ้าเราสนใจคุณภาพกับปริมาณไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกนะคะ คือเน้นฟุ้งเข้าไปก่อนนะคะ พอฟุ้งเสร็จแล้วได้ไอเดียที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย น่าจะเป็นไอเดียใหม่ๆทำยังไงต่อนะคะ step สุดท้ายของ Design Thinking คือการทำไอเดียให้จับต้องได้มากขึ้นผ่านการสร้างต้นแบบ หรือว่าที่เรียกกันว่า Prototype นะคะ คือทำให้ไอเดียให้จับต้องได้มากขึ้น เพื่อที่จะได้เอาไอเดียเนี่ยไป test กับตลาดว่าใช่แบบนี้หรือเปล่าที่ลูกค้าต้องการ รีบเก็บ feedback มานะคะ ว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเอามาปรับไอเดียให้มันตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น 3 step นี้เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ในการสร้างหาไอเดียใหม่อย่างเดียว แต่ในการขยายธุรกิจนะคะของสตาร์ทอัพเรามาได้ยินคำว่า growth hacking นะคะคือการขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการ design thinking ในการที่จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเปลี่ยนไปยังไงแล้ว และจะต้องปรับวิธีการขยายเติบโตธุรกิจของเราให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามากขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญเนี่ยมันใช้ได้กับทั้งการหาธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงการเติบโตธุรกิจนะคะ เข้าใจลูกค้าคิดระดมสมอง แล้วก็ทดลองเอาไอเดียที่คิดเนี่ยมาสร้างต้นแบบจริงๆ เพื่อทดลองว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าค่ะ